หลายเหตุผล ที่ต่างกัน ที่ทำให้ผู้คนหันมานิยมซื้อของมือสอง บางคนบอกว่า มันคือเสรีภาพในการสร้างสไตล์ของตัวเอง แต่ของมือสอง ต้องถูกใจจริงๆ เขาถึงจะยอมควักเงิน ของบางอย่าง ไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไป ต้องเป็นชิ้นนั้นเท่านั้น ถึงจะมีคุณค่าในสายตาของผู้ครอบครอง บางคนซื้อของมือสองเพื่อเก็บเป็นของสะสม และเอก ก็คือหนึ่งในนั้นเช่นกัน แต่บางครั้ง สิ่งที่ได้มา อาจไม่ใช่แค่ของเก่า แต่อาจมาพร้อมกับ เรื่องราวที่ไม่มีวัน จางหาย เอก ชายหนุ่มธรรมดาที่มีนิสัยชอบซื้อของมือสอง วันนั้น เขาเดินไปห้างสรรพสินค้าเหมือนเช่นเคย และดวงตาก็สะดุดเข้ากับโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง ราคามันถูก จนน่าประหลาดใจ คืนแรก เมื่อเข็มนาฬิกาชี้เที่ยงคืน มือถือบนโต๊ะ สั่นขึ้นมาเอง พร้อมเสียงริงโทนดังสะท้อนในห้องเงียบ เอกหยิบขึ้นมา ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิง เสียงนั้นช้าแผ่วเบา และเรียกชื่อที่ไม่ใช่ของเขา
เชนว่างป่าวออกมาหาหน่อยได้ไหม รออยู่ที่เดิมนะ
เอกนิ่งอึ้งก่อนตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ คุณคงโทรผิดแล้วครับ ผมชื่อเอกไม่ใช่ชื่อเชน ปลายสายเงียบไป แล้วสายก็ตัด แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นทุกคืน ทุกคืน เมื่อถึงเที่ยงคืน เสียงผู้หญิงก็จะโทรมาหาและเรียกหาเชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เชนว่างป่าวออกมาหาหน่อยได้ไหม รออยู่ที่เดิมนะ
เอกพยายามบอกตัวเองว่า นี่คงเป็นการกลั่นแกล้ง เสียงนั้นดังอยู่ตลอดเวลา แทบจะรบกวนทุกโสตประสาทของเอก จนเอกแทบจะทนกับเหตุการณ์นี้ไม่ไหวแล้ว เพราะอดนอนกับเหตุการณ์นี้มา 3-4 คืนแล้ว
เชนว่างป่าวออกมาหาหน่อยได้ไหม รออยู่ที่เดิมนะ
คืนหนึ่ง เอกตัดสินใจออกไปตามหาเสียงในโทรศัพท์ เขาเดินไปตามถนนตามซอย ไปจนถึงจุดที่เสียงนั้นเคยพูดถึง แต่ที่นั่นว่างเปล่า เขาจึงลองถามพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างใกล้ๆแล้วโชว์รูปผู้หญิงที่ปรากฏขึ้นบนจอโทรศัพท์ พี่วินมอเตอร์ไซค์ชะงักไปทันที หน้าถอดสี ก่อนจะค่อยๆเอ่ยออกมาว่า น้องนี่แหละ หน้าตาเหมือนผู้หญิงที่เคยเกิดอุบัติเหตุ พี่วินเลยเล่าต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เมื่อเดือนที่แล้วมีเด็กสาวคนหนึ่ง มายืนรอแฟนที่ทำงานกลางคืน เธอมายืนทุกคืน รอเวลาเที่ยงคืน เพื่อคุยโทรศัพท์กับเขา แต่คืนนั้น มีรถกระบะเสียหลักพุ่งเข้ามาชน ตอนที่เธอยังยืนคุยโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ และเธอก็เสียชีวิตทันที พี่วินมอเตอร์ไซค์ นิ่งเงียบนิดหนึ่ง เขาชี้ไปทางวัดท้ายซอย ศพเธอเก็บไว้ที่วัดนั่นแหละ เอกฟังแล้ว ร่างกายเย็นวาบ หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เป็นจังหวะ เอกกลับไปบ้านทั้งคืนแทบไม่ได้นอนเลย แต่ในหัวมีแต่เสียงผู้หญิงในโทรศัพท์ทวนซ้ำๆเอกจึงตัดสินใจ จะนำมือถือเครื่องนั้น ไปคืนเธอที่วัด ที่ที่ร่างของเธอนอนนิ่งสงบอยู่ เพราะบางที นี่อาจไม่ใช่แค่โทรศัพท์มือสอง แต่มันคือ ของรักชิ้นสุดท้ายที่วิญญาณเธอยังคงผูกพัน ในโลกของของมือสอง คุณไม่มีทางรู้ว่า สิ่งที่คุณซื้อมา เคยผ่านมือใคร และเคยมีเรื่องราวอะไร บางครั้ง คุณอาจไม่ได้ซื้อแค่ของเก่า แต่คุณอาจกำลังซื้อ เรื่องราวที่ยังไม่จบมาด้วย